today what your name ที่นี่ที่ไหนฮัลโหลวัดโยนเนมฮะ look at กร i s ิศอิศอิศบูเออ i อิศบูนโอ้ยมาดูนี่ดูนี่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 โอ้นี่เป็นข้างข้างทางข้างทางสีสีนี่เป็นข้างทาง นี่สีสีดูสีส,สีลูกกระเดดลูกอออ s a, <S แอกแดดลูกกระเดดเอออิสระอิสระทรีอิสต์ทรีเนลี่กรอนทรีลีฟเนลี่กรอนซูนเนลี่กรอนแล้วสีสีสอ๋อโอ้ใบไม้จะร่วงหมดแล้วโอ้ ฝั่งน้นเริ่มล่วงแล้วสีไอโถอยูอิสเนียรีกกรอนออทัมอิสออทัมหนาว디시จามน너카น스테크하우인센앤디스박싱데이 book you table เอาเอาไปกันหมดแล้ว เวทโฟมีเวท o r มีรอด้วยเออเอ้านรอหน่อรอหเออบายบายมินเลอร์คาร์เตอร์วีวิวมิสอยูอิตูเอ็กเพนซีฟสเต็กเา b e c a s the oh. s is too g o o อู๋อาเป็นลูกเป็นแรงอร่อยไหมคะ y a o u a was nice b e e โสกายเวลี่เลิฟลี่ช่มงใ่อโอ้โอ้สงสัยไอ้ไอ้โรงเรียนสอนขับรถจะย้ายมาอยู่มาอยู่แถวนี้มั้งนี่เยอะเลยเนี่ยโอเคโทล เบย์จากโฮเทลเอสเซอร์วินเลดจิตโน่โฮเทลโอ้เดี๋ยวให้พ่อคาดเบลก่อนเอายูถือถ่ายพ่อถ่ายพ่อเอ้ยไม่ต้องถ่ายพ่อเราให้เขาดูบรรยากาศ look outside we are backing our backing a b i g back back to our home t จิซิษ ดิฉันจคันที่รถเดีนี้เขาจะจับแนะถ้าเราพิกเดผลไม้ไม่จาก็ดใช่เก็บกินเก็บได้เก็บไปขายถูกจับใช่เหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะออกกฎแต่ยังไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันมันไปจอบผีผีหวางเขาลวมั้งดิซิสะบรรยากาศ Oh, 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 บรรยากาศบ้านเฮา Yes This is our อ่า uh, บรรยากาศภาษาอังกฤษก็กว่าอะไรนะ <laughs> Somebody comment Yeah Somebody comment <laughs> Oh It's so very nice weather today I try to speak English What is it This is a book โอ้ดิสบุ o กโอ้ o o k at the our front car the road is a เอ้ยด o นโชยูยูเน s ด o นโช o ูเนลโอ้เลนเนอรเลอนิ่งค่เลอนิ่งคสีสีโอ้ยพเนียบอกพ่อหน่อยยาอนอย่ง she always annoying me อ๋อโอ้ย let's go here look at the sky this place nice. oh look at the s pub very nice it's not a pub ฮะ it is a pub oh okay let's go to m i l r cottage is a pub what is a pub pub i s n mean pub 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 ไง Your teeth is as yellow as beer เนยพเนยโอ้พเนยพ่อเพิ่งไปแปรงฟันปะไม่ใช่ไปไปหาหมอฟันมาน้ำหมอบอกหมอฟันบอกว่าฟันพ่อเนี่ยไปี่ไหนเลยไม่ต้องไปบ่อยเหมือนแม่ล่ะ Look at the sky s ก y looks so beautiful beautiful Look at this I long tail of the d r a g o โอเวเดอวเดเอรัสสีะนักกมเหรอรากอนทลเอเรัสอบบเดสกยอิแซรากอนเทลอริเตบิดดราก้อนเทลอวเด หนูคุณกับพ่อเงิแม่ได้ยินเตรียมพ่อห้าหวุกหวุวเห็นไหมล่ะถึงได้กัดเก่งอ่ะ I tell him I say do you like my new dog Look at that A little bit uh, busy Traffic At the junction oh. It's a learner car go over there He turning left Stop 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 Taking video of cars Because you cannot show the numbers Oh โอ้ออะไรนะหนูอย u t u b หนูเอาเลยอยู่เบิร์บเหรอโอ้ลูกกระติด It's a very beautiful sky You see that i see me, see you. I see you. No I I talking with my viewer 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 เออไอหนูคนที่ขี่จักรยานเขาเอาหมาใส่กล่องข้างหลังด้วย Oh. oh so cute! You did not even see it. <laughs> <laughs> Look at this! <laughs> Can I put my feet in? Okay. Ooh! Please. Please. We will go to see Please. our cat. It's not a cat. No. Nah. We nearly nearly reached. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. โ o นมีทวงเร0พาวโยนมีทวงเรดพาว Oh sorry m o m m y ให้แล้วทวงอย่างนี้อย่าให้ดีกว่าพราะแนงบอกจะโอนมีทว0เรดาว I owe you one pound. Are we there yet? Not yet. I <own S 1> r e we <you S 1> there yet? f 0 f t y cents. แหน่งบอกวิถ้าจะให้หนูพูดว่า not yet นะให้โอนอีกร้อยหนึ่งเนดะนหนูจะร้องเพลง Okay f <fine. S 2> <c oughs> โอ้แม่พูดเรื่องยุ่งๆอะทุกอย่างก็เขาบอกเขาบอกเขาบอกให้หนูคืนเขาอ่ะทูหันเเพราะว่าหนูว่าไม่ยอมพูดว่าชี้หน้าเงินเพราะว่าเขาอะเขาบอกว่าอาวีเด้เย้เขาต้องการให้หนูบอกว่าน่าเย้แต่หนูไม่พูดใช่ไหมยูโน่ยายฟองพูดสิยายฟองถามแม่เลยแม่พูดสยายฟองยายฟองเขาเคยอยู่ในหมู่บ้านของยายแล้วเขาชอบขอตังค์ใช่ยายฟองอ่ะจะเดินยายฟองหนูยูแม่ยูแหละเป็นยายฟองอะขอตัง คุณถามมาเยอะ e กๆวันคุณอก่า y you ันรแล a n าง o l ่ค o ณรู้จักยายฟองไหมไม่ายุหกสิบเจ็ l ป o หกสิบเจ็ดใชยายฟองอะยายฟองอะ y e a ิ s old ด h e w a l k i n g a r o ั n d t h นไ h e the v ม l ่ a g e a แล a s อ i n g a n ี b e g ้ i n g for the m o n e y g ่ v e me ี n e coin ัน v e m ่ one c o ย n ในติ๊กต็อกเฉยๆแล้วก็ให้เขาให้เขานำไเบอร์แล้วก็มันเป็นคำด่าไหมไม่ไม่แล้วเด็กเขาพูดว่า six seven eight even my teacher say s i ่า่ดูอะดูแต่ติ๊กต็อกจนพ่อกับแม่ตามไม่ทันแล้วแพนงแม่อะไร I love you แพนงเดี๋ยวเรามาเตัดเปียงเกลือกไหมยูยูยูเป็นอมเกยโอเคไหม หรือว่าอยู่จะเป็นตามิองเกลืออุ้ยนี่ร้านอะไรเนี่ยพอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอ้ชาโคเกลือลูกยำมมีนี่เป็นบ้านในเราจะเล่นเพลงน่น้ะที่หนูพ่อบ้านในอุนเกลือุในประเทศอังกฤษอคืนนี้เลยจามิองกลือพนันยูยังมีติ๊กต๊อกเดอะบิวตี้คลมันคืออะไรเนี่ย Beauty club. Is it okay to put in my account? beauty What is a beauty club here? Ah, you don't know anything. It, it doesn't say beauty, it says booty. Booty? No? Yeah, no I'm just kidding. Mm. Paul doesn't know anything. Cause he drink too much beer. That's why his teeth is yellow as beer. you can bully Paul <laughs> all the time. Brush your teeth. Yeah, I am going to. But he needs to brush his teeth. You need to brush your teeth and mouthwash every single night and day. Say er. Er. Uh. No, I meant I not you. I meant Imax. Can you say er, Najah? Imax. No, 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 ma'am. Please, can you say er, <laughs> <laughs> Say er. Er. You're not my mommy, unless you want to be lady boy. Lady <laughs> boy, a little lamb. Little lamb, little lamb, lady boy a uh, little lamb, she w a i t a for no. w Lady go to the f o r m a n i t s A c o o l one day. ผนัง Why you always bully me? No, every single day. Oh, this is a green light. w e across the traffic light. Everybody know what <Now. S 3> a green light is. <Huh? S 3> Even babies. <laughs> ก็พ้เก่งากโอ้ลูก็ดีรบบใสกายอสะแฮสติแฮเดอะเทลออฟเดอะดราก้อนยิงโอ้ลูกดาสโอ้ว้าวดิสิสระดราก้อนสู้อีสโอ้โอ้ว้าวว้าว l ก e ไอเล e it หลุดบทิฟฟลบทิฟบทิฟะบบสกาย Oh, look at this. Blackpool it's number one handbought. Oh, really? <laughs> yeah. oh, Blackpool mini market. Oh, Blackpool mini market. TV. TV. It's a high tech TV. It's a high tech TV. Wow. Lido, I love you so much, bro. Hello, Lido. Oh, this is the way I go to swimming. Really? Yeah, I go past this little. Wow. w ่าย i n g ที่ a l a ทานครับใช่ไห a I go to p a l a t a n ก็ใช่ไงก็อยู่ก็ต้องผ่านทางนี้ Yeah I go I go pass that <A> little little Oh oh เราเลี้ยว Baby I going We going home เฮ้ยการเรียนบ่ You have ADHD ADHD What's mean Where the ADHD You keep forgetting things. You keep forgetting. Who oh, told you that? I have a little bit of ADHD. Oh, yeah. yeah, I only have one percent of ADHD. Hi Bobu. Me. <laughs> oh, Daddy. Daddy has a lot of ADHD. How did you know that? Because you keep forgetting everything. Is it good? You forgot snow. Huh? You forgot who snow is. Panang. Then, Panang. Then papa pam Papa if the snow is okay. Okay. how does snow? far Do you know what so? a snow mean? Yeah. Who is it? Snow is a ว้าวอ Could buy me some punching b o x n n I can hit daddy a lot จะวานี่แตเอ้โหนา I am very ที่นี่มีสอนนะไทยบ็ boxing นะพนงเออก็ที่เดียวกับที่น้องไปเรียนยิมนาสิกนะอใช่นะบอกให้น้องเรียนน้องไม่เอาตอนนั้นอะนโอ้ยแต่พนงเข่าเข่าเหมือนนักมวยไทยเลยนะไปเดินกายไปโรงเรียนแล้วก็เข่าตูดนะแพนงอยู่เบาๆกับพ่อหน่อยเถอะ ตูดพ่อระบมไปหมดแล้ว Yeah, my use feet but I didn't ตั้งแต่พ่อโดนอยู่เข่ากับแทงตูดเออกระกระทุงตูดพ่อก็เจ็บตูดมาหลายวันแล้วแล้วก็ this But I didn't use my feet like mommy does <c oughs> What What's <she> that No I go I use my knee not my feet Oh แม่ก็ไม่เคยใช้เท้านะ You do You hit the You hit your towel with my อ่ตะอเหรอ y e a you t a me but I use my knee แม่ไม่ได้เตะหนูนะ No yes you do you go like yeah y e อ๋แม่เตะหนูเหรอ Yeah you t me n t คะแนนคะแนน I do the voice และขอน s n t e n c to police นะมัมี่ทำร้ายอยู่อ่ะมีจะคิจิง So you say that she she forced you to do this and that and now she hitting y <laughs> because she's 18 la. <laughs> and she's older than me because she's 46 years old. Your uh, mom 46 No, she's 29. Oh. Oh. <laughs> oh. <laughs> no, actually she's 18 years old. Oh. No, actually, Is she your she's... sister? No, she's 12. Oh <laughs> No, she's zero months old. Oh my god, my brain. <laughs> อ้าวปี๊ดปี๊ดจักรยานหนูไปแล้วขบวนเชือกจักรยาน ถึงนาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวออ,นะอ,ออกไปนะระวังรถ <c oughs> ไปดูสิไปดูแมวเราไปดูแมวเราฮัลโหลซูชิ ฮัลโหลโซโยไปแล้วไออยู here, ไปแล้ว oh. ซูชิชิ <laughs> หนูปิดประตูไว้อาชิมาโอ้กดบอย Chị good boy, chị good boy Này, good boy, good boy, good boy. Good. You, plan, you hold him please huh? Yeah, I'll hold it Please, just hold it, HOLD IT <coughs> No, let's go with him, no Oh, oh chị, chị, chị. Okay, let's go downstairs now, go, go, go Don't, keep hold of him Go on, go on <coughs> กลัวกลัวกลัวแล้วพุชิไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ชี้ชี้ชี้ไม่ได้นอนแล้วนะไม่ได้สับสับเป็นพี่มาไงเห็นพี่พี่มากลัวกนลูกหมดแล้วอพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไอ้พอแล้วพ่อบอกว่าพอแล้วพันเองกลัวกลัว ไม่คุ้นหน้ากลัวแค่นี้แหละแค่นี้แหละกลัว